ทำตาม process นะครับคุมไฟให้อยู่ก่อนใช้สมุนไพรนี่แหละ คุมไฟเติมน้ำให้ชุ่มชื้นแล้วก็ค่อยปรับให้ลมเคลื่อนสุมยามันจะเน้นให้ลมเคลื่อนให้โล่งนะครับ สุมยานะครับ ให้เราเอาสมุนไพรที่ มีฤทธิ์ หอมร้อนอ่าหรือมีน้ำมันหอมระเหยนะครับ เช่นตะไคร้อ่านะครับ เช่นตะไคร้นะครับแล้วก็ มี ตัวกะเพราก็ได้นะครับใบกะเพรา หรือว่า สะระแหน่อ่า หอมๆระเหยนะครับจริงๆแล้ว มีอีกอันหนึ่งนะครับที่หมอใช้คือหมอจะทำน้ำมันหอมมันนะน้ำมันหอมระเหยที่ดมไปแล้วสดชื่นเนี่ยครับอ่า ก็ขอดมเลยนะครับ เนี่ยสดชื่นนะครับเราใส่เหยาะลงไปในน้ำร้อนก็ได้ นะครับ เพื่อให้อะไรครับเพื่อให้ไอหอมระเหยมันเป็นอบสมุนไพรแต่อบเฉพาะส่วนนะครับ แต่บางทีเราก็ใช้อะไรครับใช้การต้มเอาก็ได้นะครับถ้าเรามีเนี่ย พวกตะไคร้มี เอ่อ มะกรูดอ่าบีบให้มันสดชื่นนะครับมีมะนาวเหมือนเครื่องต้มยำอะเนาะอ่าวันนี้ก็ใส่ข่าลงไปหน่อยนึงแต่ว่าเอาเอาเน้นแนวหอมสดชื่นนะครับ มีเปปเปอร์มินต์มีสะระแหน่นะครับ เราสามารถอะไรครับเราสามารถมามาสุมก็คือมาใส่แก้วนะครับใส่แก้วธรรมดาก็ได้นะครับหรือใส่ใส่ขันไว้เนี่ยครับ อ่า แล้วอะไรครับ เอาสมุนไพรเหล่านี้ครับถ้าสะดวกต้มก็ต้มเลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกต้มอาจจะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ง่ายๆเนี่ยตะไคร้กะเพราถ้ากะเพราแดงจะฤทธิ์แรงขึ้นนะครับแล้วก็หรือถ้าเรามีน้ำมันหอมระเหยอะไรก็หยอดไปนิดนึงนะครับอย่างถ้าหมอใช้ก็จะเป็นน้ำมันหอมเล็กๆนะครับอันนี้พอดีมาใช้ในช่วงโควิดด้วยนะครับถ้าใครไม่สะดวกต้มก็ทาที่จมูกที่อะไรเลยนะครับ และอะไรครับแล้วก็ใส่น้ำร้อนจัดๆลงไปเลยนะครับอ่าขอให้เป็นแก้วที่ไม่ใช่แก้วพลาสติกนะเป็นแก้วกระเบื้องหรือเป็นเนี่ยเป็นเป็นชามตะเลก็ได้นะครับ พอไอกำลังระเหยขึ้นมาครับทำอะไรครับ อ่าหาผ้าขนหนูหนาๆนะครับ หรือเป็นผ้าแบบที่กักเก็บไอน้ำได้นะครับ เป็นเสื้อกันหนาวได้นะหมอบางทีอ่าเราร้อนแล้วอยู่ต่างจังหวัดไม่มีผ้าก็เอาเสื้อกันหนาวเนี่ยมาคลุม อ่ายังไงครับ นี่นะ อันนี้ใครดูอยู่จะเห็นนะครับคุมสุมเฉพาะช่วงหัวนะครับแล้วก็ ให้อะไรครับ ให้ไอเนี่ยมันขึ้นมาพอดีหมออยู่หน้ากล้องก็อาจจะไม่ได้ปิดหมดนะครับแต่ว่านี่ครับเนี่ย มันจะรู้สึกนะครับอ่า สุมเข้าไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็กลิ่นเนี่ยครับมันจะรู้สึกสดชื่นสดชื่นแล้วก็จะมีอะไรครับมีความร้อนอ่ามีคือมีสมุนไพร มีไอร้อนแล้วก็มีความที่มันช่วยให้ไหลเวียนนะครับดังนั้นใครคัดจมูกใครที่รู้สึกแน่นๆโล่งๆอยู่ก็จะโล่งขึ้นนะครับ บางคนเนี่ยนอกจากสุมยาที่บอกไปอบสมุนไพรเลยอ่ะอบสมุนไพรก็จะ อบอุ่นทั่วตัวนะครับถ้ามีสะดวกมีกระโจมสมุนไพรหรือมีหม้ออบหรือบางคนมีตู้ตู้อบสมุนไพร ถ้าใครที่โอเคไปฟิตเนสก็อาจจะเป็น เป็นแนวแบบ steam นะอย่าไปซาวน่าซาวน่าคือเป็นร้อนแห้งร้อนแห้งเนี่ยยิ่งทำให้อะไรครับยิ่งร้อนยิ่งแห้ง เป็นร้อนชื้นดีกว่าร้อนชื้นคืออบ steam แต่อย่างที่บอกน้ำไอ้น้ำแล้วมีความร้อนแล้วมีสมุนไพรเข้าไปยิ่งดีนะครับ ตามที่พูดเลยกินก็ได้ทาก็ดีหรือมาอบหรือมาสุ่มก็ยิ่งดีนะครับ โอเคไหม อ่ะทีนี้จะมียาทาอีกตัวนึงครับที่ เอ่อเราเรียกว่าวิกเนาะอ่าวิกวิกวิกนะครับ วิกของเราเนี่ยเราจะที่น่าสมดุลก็จะแนะนำเป็นวิกสมุนไพรเช่นกันนะครับไม่ใช่วิกแบบอ่ะวิกว่าบนรับแบบ แบบแบบมีแค่เมนทอลกระบูมพิมเสนอันนี้ก็คือก็ใช้ได้นะครับแต่มันจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งคือมันช่วย ให้มันหอมระเหยแต่ว่าหมอเนี่ย เอาเอาน้ำมันหอมระเหยมาทาที่ทางเดินหายใจ แต่เราสามารถใช้วิกซึ่งเป็นรูปแบบเหมือนขี้ผึ้งนะครับแต่เราเรียกว่าวิกนั้นมันเป็น ointment เหมือนกันเนาะ ซึ่งมีสมุนไพรอะไรครับมีพวกหอมระเหยเลยครับที่พูดไป มีตะไคร้มีสะระแหน่มีทีทรี มีงานหนึ่งครับคือหนุมานประสานกายอันนี้หมอบอกเลยครับว่ายาเด็ดยาดีนะครับกินก็ได้เอามาทาภายนอกก็ดีหมอก็สามารถที่จะ ที่จะเอามาใช้ในในสูตรนะครับก็คือเอามาเอามาใส่ในตัววิกนะครับอ่าอันนี้มาตัวตัวอย่างเนาะที่เอามาใช้กับคนไข้ จุดที่ให้ทานะครับจะแนะนำเลยครับทาจุดไหนบ้างนะครับคือช่องทางเดินหายใจนะครับอ่า ช่องทางเดินหายใจคือตั้งแต่ตัวใต้จมูกก็คือจุดเหนือริมฝีปากนะครับแล้วก็ใต้คางแล้วก็ลากเส้นมาเลยครับเนี่ยลากเส้นมา ลากมาตามตามหลอดลมนะครับลากทามาทาที่คอนะครับแล้วก็ทามาถึงอะไรครับมาถึงทรวงอกอ่าตรงตรงอะไรครับ ตรง ตัวลิ้นปี่เลยนะครับ แล้วก็ทางหายใจไม่ได้มีแค่นี้นะครับเราสามารถที่จะทา ให้ ใต้ชายโครงปอดได้นิดนึงนะครับอยู่ที่ว่าเราอาจจะถ้าหนาวมากก็จะทาเยอะนะครับมันช่วยกระจายเพราะวิกวิกมันก็จะมีความเย็นสดชื่นนิดนึงนะครับแล้วก็ทาใต้ไหปลาร้านะครับให้มันกระจายกระจายลงไปที่แขนนะครับ ส่วนด้านหลังด้านหลังคือตั้งแต่นี้ครับท้ายทอยสังเกตว่าเอ๊ะทำไมทาด้านหลังด้วยเราทารอบๆทางเดินหายใจรอบๆปอดรอบๆช่องทางนะครับมันเป็นเป็นเหมือนกับไม่ใช่แค่อวัยวะนะครับมันเป็นเส้นทางของการเดินของเลือดลมนะครับ บางคนเนี่ย ทาไปข้างหน้าไม่เท่าไหร่นะครับทาสะบักเนี่ยตั้งแต่กระดูกสันหลังจนสะบักแล้วก็ขอบสะบักนะครับ ทาแล้วอะไรครับทาแล้วครึ่งๆหน่อย ครึ่งๆให้โล่งนะครับถ้าใครที่มีปัญหาแบบภูมิแพ้อากาศหรือคัดจมูกบ่อยๆเนี่ยหมอจะแนะนำให้กดจุดได้ด้วยนะครับ กดจุดรักษาแบบปรับสมดุลนะครับไม่ใช่มาผ่อนคลายแบบแค่มาเคลียร์ๆเส้นคือกดแล้วมันจะวิ่ง มีจุดบางจุดเนี่ยเขาเรียกแก้หอบเหนื่อยแก้หอบหืดได้แล้วก็แก้อะไรครับแก้การจมูกไม่ไม่โล่ง แนวเนี่ยครับแนวทางเดินกระดูกสันหลังที่ที่เป็นส่วนหลังเนี่ยกดครึ่งๆตรงใกล้กระดูกสันหลังไม่ได้กดบนกระดูกนะครับแล้วก็กดอะไรครับกดใต้ใต้ใต้ตรงขอบสะบักเนี่ย กดไปกดมาเนี่ยโล่งขึ้นเลยนะครับใช้ตัววิกหรือตัวน้ำมันหอมน้ำมันน้ำมันนี่ที่หมอจ่ายเนี่ยก็สามารถโล่งได้แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ ใช้ประคบร้อนหน่อยหนึ่งแล้วก็ยืดเหยียดนะครับช่วยได้ แล้วก็อะไรครับใช้การนวดคลึงจากตัวเองก็ได้หาไม้ที่ช่วยคลึงก็ได้อยู่ที่ว่าเราสะดวกยังไงครับดูแลตัวเองหรือให้หมอช่วยนะครับ ทำไปสักพักจะเริ่มโล่งขึ้นนะครับเพราะมันเป็นช่องทางที่ทำให้อะไรครับ ดินคลายเห็นไหมดินคลายลมเคลื่อนไฟที่ค้างกระจายน้ำก็น้ำชุ่มไหลเวียนบางคนทำไปก็นอกจากจมูกโล่งก็อาจจะมีน้ำมูกเสมหะก็ขากออก หรือว่าสั่งน้ำมูกมาก็โล่งดีนะครับแล้วยิ่งพอใช้ทำอะไรครับ เนี่ย มีกดจุดมียืดเหยียดมีทายามีทาวิกแล้วมาทำอะไรต่อครับมาสุมยามาสูดให้มันโล่งต่อ เห็นไหมครับมันคือการ self-care คือการดูแลตัวเองได้จะทำเองก็ได้หรือจะมาให้หมอช่วยก็ได้ แล้วก็มีส่วนหนึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับเด็ดนะครับคือเป็นตัวสะท้อนที่ฝ่าเท้านะครับ ให้เอาวิกเนี่ยครับทาที่ฝ่าเท้าครึ่งบนนะครับมันเป็นจุดสะท้อนที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจ อันนี้ไม่แน่ใจบางคนรู้หรือยังครับแต่ว่าหลายคนที่หมอแนะนำยังไม่รู้นะครับ ครึ่งฝ่าเท้าด้านบนหรือมันมีจุดจมูกเท้าเนี่ยคือตรงที่ตัว อันนี้โทษนะครับถ้าถ้าเปรียบเทียบเหมือนฝ่าเท้านะครับมันจะมีจุดที่ที่เป็นจมูกเท้าใครดูในรูปก็ได้นะครับหรือใครที่ที่ตัวฟัง Clubhouse อยู่นะครับลองแตะไปที่ตัวครึ่งฝ่าเท้าด้านบนเนี่ยจะมีจุดที่มันเด่นๆขึ้นมาเนี่ยตรงใต้ตัว ตัวนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ เราสามารถที่จะอะไรครับทาแล้วก็คลึงๆตรงนั้นนะครับทาไล่ขึ้นนะครับไล่ไปที่ไล่ไปที่ปลายนิ้วเท้าทั้งห้านะครับไล่เลยครับจริงๆมันมีจุดละเอียดนะครับแต่ว่า เราอาจจะ ละไว้ในฐานที่ต้องไปเปิดรูปให้ดูแต่ว่าหมอจะสอนคนไข้ให้จำง่ายๆนะครับครึ่งฝ่าเท้าด้านบนแล้วก็อาจจะเน้นตรงเนี่ยแถวๆจมูกเท้าหน่อยนะครับคลึงๆให้มันให้มันเลือดลมไหลเวียนดูแล้วส่วนใหญ่หมอจะให้ทาแล้วใส่ถุงเท้าไว้เพื่อให้อบอุ่นแล้วก็ให้มันไหลเวียนดีจมูกโล่งได้เลยครับใครที่ไอระคายคอเสมหะน้ำมูกไหลได้ง่ายๆนะครับช่วยได้นะครับ แนะนำให้ทาก่อนนอนแล้วก็นอนทิ้งไว้เลยนะครับทั้งคืนนะครับอันนี้ช่วยได้นะครับแต่ถ้ากลางวันทาแล้วก็ใส่ถุงเท้านะมันจะได้ไม่เหนอะบ้านหรือว่าเหนอะพื้นนะครับ ใช้น้ำเปล่าหรือบางทีก็ใช้น้ำสมุนไพรเนี่ยหมอจะมีน้ำสกัดที่กลั่นมาเนาะ บางคนก็จะมีสูตรแบบใส่น้ำมะนาวอ่อนๆใส่น้ำเกลืออันนี้ก็จะแสบสำหรับบางคนนะครับก็เป็นน้ำสกัดที่หมอกลั่นมาแล้วก็เอามาล้างจมูกได้นะครับ
คอมเมนต์จาก YouTube นะครับของคุณ Shadow นะครับ ถามว่า เคยได้ยินว่าการสุ่มยาสามารถแก้หวัดและก็สามารถต้านโควิดได้ใช่ไหมครับ
สุมยาใช่ครับสามารถช่วยป้องกันแล้วก็ถ้ามีปัญหาต้องระวังนะครับอย่าอย่าเป็นตอนเป็นไข้ถ้าไข้สูงขึ้นหรือว่ากำลังคออักเสบเจ็บอยู่อาจจะไม่ได้เหมาะสมทันทีเลยนะครับเพราะมันมีความร้อนแฝง ทำตาม process นะครับคุมไฟให้อยู่ก่อนใช้สมุนไพรนี่แหละ คุมไฟเติมน้ำให้ชุ่มชื้นแล้วก็ค่อยปรับให้ลมเคลื่อนสุมยามันจะเน้นให้ลมเคลื่อนให้โล่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ให้เลือกช่วงให้ดีนะครับนอกจากช่วยหวัดแต่ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นหวัดแล้วอยากจะป้องกันเรื่องโควิดก็ไม่ได้การันตีด้วยการวิจัยนะครับแต่ว่าบอกว่าโดยกลไกของมันเนี่ยช่วยได้หมอมีเคยทำคลิปไว้ด้วยนะครับว่าสมยาช่วยเรื่องนี้นะครับจะเป็นจะเป็นอยู่ใน YouTube ใน Facebook นั่นแหละเคยทำคลิปไว้นะครับเรื่องการสุมยาโดยเฉพาะเลยนะครับก็อาจจะไปดูกันได้นะครับก็ต้องบอกว่าโดยหลักการของการดูแลสมดุลเนี่ยถ้าลมมันเคลื่อนแล้วมันอุ่นกระจายได้เนี่ย มันก็ต้องกันเชื้อโรคได้เพราะว่ามันทำอะไรครับไม่ให้ค้างอยู่ ความร้อนเอ่ยไอน้ำเอ่ยรวมถึงตัวสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการที่จะเกิดการไหลเวียนแล้วก็ฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อด้วยเนี่ย มันก็หายไปได้นะครับ เห็นเนาะเข้าใจนะสมดุลธาตุสมดุลที่ดีเท่ากับมีภูมิคุ้มกันสมดุลที่ดีมันจะทำให้อะไรครับ เรามีความทนทานเพราะนี้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอากาศเปลี่ยนหรือตัวเชื้อโรคที่